เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 นะคะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็มีความพยายามกันเยอะนะคะ ที่จะทดสอบตัว 1,300 จุด แต่ว่าก็ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ ก็ปัจจัย ที่ดูเป็นบวกก็คงมาจากปัจจัยภายนอกตามเคยนะคะ ส่วนการเมืองบ้านเราก็ยังคงเป็นตัวฉุดรั้งอยู่นะคะ ก็เมื่อวานนี้ยังไม่สามารถ ไปทดสอบตัว 1,300 ได้สำเร็จนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยเราก็มองว่าน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่สามารถลุ้นการดีดตัวขึ้นไปทดสอบ 1,300 จุด แล้วก็ ลุ้นเรื่องของการยืนเหนือปิดระดับเหนือ 1,300 จุดได้ด้วยนะคะ ในแง่ของ ปัจจัยที่จะสนับสนุนก็คงมาจากฝั่งภายนอกนะคะ เมื่อวานนี้ตัวดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปิดพุ่งขึ้นไปกว่า 192 จุดนะคะ ในขณะที่ตัว VIX Index เนี่ยได้ปรับตัวลงต่อเนื่องนะคะ ก็สะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากตัว Testify ของเจเน็ต เยเลนเมื่อวานนี้นะคะ ประธานเฟดนะคะ ซึ่ง เป็นการ testify ครั้งแรกต่อสภาคองเกรสเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะกล่าวในเชิง positive ในแง่ของการ ยังคงมุ่งมั่นที่จะ คงนโยบายทางด้านการเงินที่จะกระตุ้นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐต่อไปนะคะ แล้วก็มองว่าการฟื้นตัวของตลาดแรงงานในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะยังคงห่างไกลกว่าความสำเร็จที่ได้ตั้งคาดหวังไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตีความไปในเชิงบวกนะคะทำให้บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ sentiment การลงทุนของภูมิภาคในช่วงเช้าวันนี้ก็ เปิดในเชิงบวกตามดัชนีดาวโจนส์นะคะ ของฝั่งสหรัฐเนี่ยมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการขยายเพดานหนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ ล่าสุดก็มีการตกลงเรื่องของการขยายเพดานหนี้ออกไปอีก1ปีนะคะ ก็ เป็นภาพที่ดูเหมือนจะเล่นการเมืองกันน้อยลงสำหรับ2พรรคนะคะ ริพับลิกันแล้วก็ตัวเดโมแครตนะคะ ก็ไม่ได้มีการยื่นเสนอเงื่อนไขอื่นเพิ่มเติมนะคะ จากการ สรุปประเด็นในเรื่องของการขยายเพดานหนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะเป็น positive news เข้ามานะคะ จากภายนอก ส่วน การเมืองภายในของเราเองเนี่ย โดยรวมๆแล้วต้องบอกว่าถือว่าค่อนข้างจะทรงตัวนะคะ ยังไม่ได้มีความคืบหน้าไปในทางใดทางหนึ่งนะคะ แต่ว่า ประเด็นที่ยังค้างคาอยู่ก็ยังคงต้องตามต่อนะคะ ในเรื่องของวันนี้เนี่ยคงเป็น อยู่ที่โฟกัสอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ก็จับตาดูว่าจะ ประเด็นในเรื่องของการรับคำร้องเรื่องของการยื่นเรื่องการเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าเป็นโมฆะหรือไม่นะคะ ก็ต้องอยู่ที่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณารับคำร้องขึ้นมาพิจารณาหรือไม่นะคะ รวมไปถึงกรณีของพรบ2ล้านล้านนะคะที่เป็นกรณี ค้างที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญนะคะ วันนี้ก็จะมีการหารือแล้วก็สืบพยานกันต่อนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะได้ข้อสรุปว่า จะรับคำร้องหรือไม่นะคะส่วนในแง่ของ flow ของต่างชาติเนี่ยก็เมื่อวานนี้กลับมาขายสุทธิในปริมาณที่มากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วคือยังคงเป็นลักษณะของการขายต่อเนื่องมาโดยตลอดนะคะในตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ฉุดรั้งการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดนะคะนอกเหนือไปจากประเด็นทางด้านการเมืองภายในที่มีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในแง่ของ downside เนี่ยเรามองว่าก็อาจจะจำกัดด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่า ยังคงอยู่ในฤดูของการประกาศผลประกอบการนะคะแล้วก็มีเรื่องของการประกาศ ตัวปันผลในบริษัทจดทะเบียนในหลายๆแห่งหลังการประกาศงบด้วยนะคะตรงนั้นอาจจะมีแรงเก็งกำไรในหุ้นรายตัวรายกลุ่มเข้ามานะคะตรงนั้นอาจจะเป็นตัวช่วยประคองการอ่อนตัวลงของตลาดในบางจังหวะนะคะแล้วก็เซนติเมนต์ในเชิงบวกจากภายนอกเนี่ยก็น่าจะสนับสนุนการฟื้นตัวของตลาดได้นะคะ งั้นโดยรวมแล้วเราก็ไม่ได้มองว่า upside จะมีมากแล้วก็ตัว downside ก็ไม่น่าจะลงลึกมากแล้ววันนี้เนี่ยคงอิงทางด้านเชิงบวกได้ก่อนนะคะอย่างน้อยคงขึ้นไป test 1,300 จุดนะคะแล้วก็ไปลุ้นเอาในระหว่างวันว่าความผันผวนเนี่ยจะสามารถทำให้ปิดยืนเหนือ 1,300 จุดได้หรือไม่นะคะระยะสั้นเนี่ยเรายังให้ภาพเหมือนเดิมนะคะให้เทรดหุ้นที่ 50% แล้วก็เทรดแบบขึ้นขายลงซื้อในกรอบไปก่อนนะคะซึ่งวันนี้มองแนวต้านที่ 1,305 ถึง 1,315 จุดนะคะแนวรับอยู่ที่ 1,285 แล้วก็ 1,275 จุดนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตระยะสั้นนะคะเราคงตัว HANA BTS GIF IML ไว้นะคะวันนี้ปรับเพิ่มอีกหนึ่งตัวคือตัว PTGC นะคะตัวนี้รอทำกำไรแถว 78 บาทเราก็มองในแง่ของ spread สายโอเลฟินที่ยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะแล้วก็เรื่องของแผนการปิดซ่อมบำรุงที่น้อยลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะน่าจะสนับสนุนผลประกอบการรวมไปถึงเรื่องของการได้อานิสงส์ด้านวัตถุดิบหลังโรงแยกก๊าซ5กลับมาเดินเครื่องด้วยนะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอเข้าไปนะคะแล้วก็ หุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance แล้วนะคะมี1ตัวคือ Tasco War 3นะคะสำหรับ ตัวที่มีโอกาสที่จะติดนะคะก็คือตัว Demco War 5 TH นะคะแล้วก็ตัว Hydro นะคะ กลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะก็ มีนำเสนอเข้ามา3ตัวนะคะตัวหนึ่งในนั้นก็คือตัว PT Chem นะคะที่เรานำเสนอไปในวันก่อนหน้านี้นะคะก็ยังซื้อไม่ได้ก็ขอกลับเข้ามาสู้ใหม่นะคะโดยเข้าซื้อที่ ATO นะคะรอทำกำไรที่76บาทแล้วก็ตัดขาดทุน69นะคะอีก2ตัวที่นำเสนอเข้ามานะคะตัวแรกคือตัว Delta นะคะตัวนี้หลังจากเศรษฐกิจสหรัฐส่งสัญญาณบวกต่อเนื่องในการฟื้นตัวเนี่ยน่าจะส่งผลบวกต่อหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกนะคะแล้วก็อีกทั้งยังมองว่าเป็นหุ้นที่หลีกเลี่ยงปัญหาทางด้านการเมืองภายในได้ด้วยนะคะเดลต้าเนี่ยยังมี คาดการจ่ายปันผลอีก 2.70 บาทนะคะ คาดว่าจะเป็นอัตราผลตอบแทนเงินปันผลสูงราว 5%นะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะคะ ก่อนหน้านี้ราคาได้อ่อนตัวลงมานะคะ เริ่มมีสัญญาณการ rebound ในระยะสั้นนะคะ ก็มองว่าน่าสนใจในการเข้าไปเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ หลังมองว่าผลตอบแทนเงินปันผลน่าจะช่วยหนุน down แล้วก็จะช่วย support ตัว downside ให้มีความจำกัดอยู่นะคะ ให้เข้าซื้อที่ 51.75 บาทนะคะเราทำกำไร 53.50 บาทตัดขาดทุน 49.75 บาทนะคะ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ที่แนะนำเข้ามานะคะ คือตัว Jazz นะคะ ตัวนี้ประกาศงบปี 56 ออกมาแล้วเพิ่มขึ้น 48% year on year นะคะ แล้วก็มีการประกาศจ่ายปันผล 25 สตางค์นะคะ จะขึ้น XD วันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ คาดว่าปี 57 เนี่ยยังมีกำไรโตได้อีกประมาณ 17%นะคะ จากธุรกิจบอร์ดแบนด์ที่มีการใช้บริการข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตมากขึ้นตามตลาดนะคะ แล้วก็margin ก็สูงกว่าธุรกิจอื่นๆด้วยนะคะ ให้เข้าซื้อที่ ATO นะคะ เราทำกำไร 7.80 บาท ตัดขาดทุนที่ 7.25 บาทนะคะ ส่วนตัวอื่นที่เราแนะนำในช่วงก่อนหน้านี้ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ ตัว TTA เนี่ยปรากฏว่าเราซื้อไม่ได้นะคะ ราคาดีดตัวขึ้นไปก่อนนะคะ ส่วนตัว RML เนี่ยขอขยับจุดตัดขาดทุนขึ้นมาอีกนะคะ เป็น 1.18 นะคะ จากเดิม 1.16 นะคะ ตัวอื่นถือต่อนะคะ BTS GIF ไทยคม HANA แล้วก็ตัว JMart ค่ะ ในกลุ่มของหุ้น SBL บ้างนะคะ ก็วันนี้เรานำเสนอ pair trade เข้ามาคู่หนึ่งนะคะ ก็เป็นคู่เดิมคือตัว Advance DTAC ที่ มองว่าน่าซื้อ ตัว Advance แล้วก็ขายตัว DTAC นะคะ ด้วยจำนวนเงินลงทุนเท่ากันนะคะ ตัวนี้มองในแง่ของพื้นฐานที่หลังการประกาศงบของทั้ง 2 ตัวนะคะ ปรากฏว่าตัว Advance เนี่ยมีกำไรเพิ่มขึ้น 3.99% year on year นะคะ แล้วก็มีการประกาศจ่ายปันผล 5.75 บาทนะคะ ขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 28 มีนาคมนะคะ ในขณะที่ DTAC เนี่ยประกาศงบออกมามีกำไรลดลง 6.34%นะคะ เพราะว่ามีรายการพิเศษเรื่องการด้อยค่าสินทรัพย์ แล้วก็ขาดทุน FX เข้ามาด้วยนะคะ พร้อมกันนี้ก็ได้มีการประกาศงดจ่ายปันผลในไตรมาสที่ 4 ด้วยนะคะ ก็คาดว่าน่าจะสร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุนพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าน่าจะ long ตัว Advance แล้วก็ short ตัว DTAC นะคะในสัดส่วนเงินลงทุนที่เท่ากันนะคะ มองในเรื่องของสัดส่วนราคา Advance ต่อ DTAC แล้วล่าสุดขยับมาเข้าหาตรง mean พอดีนะคะ 2.16 นะคะ เพราะฉะนั้นเรามองว่ามีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ 2.26 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ให้เปิดสถานะที่ ATO นะคะ รอทำกำไรเมื่อดีดตัวขึ้นไปที่ 2.26 นะคะ แล้วถ้า price ratio เนี่ยต่ำลงมาที่2บาท 2.1 ก็ให้ตัดขาดทุนออกไปก่อนค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ